ปัญญาแทรกเตอร์สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่กำลังรับชมอยู่นะคะ วันนี้เรามีสินค้าเข้าใหม่มารีวิวค่ะ เป็นรถแทรกเตอร์คูโบต้านะคะ รุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ค่ะ ลูกค้าสนใจสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้สินค้าเข้าใหม่แล้วนะคะ สนใจก็เข้ามาเลือกมาชมกันที่หน้าร้านได้เลยค่ะ สภาพสวยๆพร้อมใช้นะคะ ตรวจเช็คให้แล้วนะคะ สดทะเบียนปี ห้าห้า นะคะ คันนี้มีอุปกรณ์ให้สองชิ้นนะคะ เป็นชุดใบมีดดันดินคานล่างและผานบุกเบิกนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ แปดร้อยสิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ใช้งานน้อยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ ตรวจเช็คให้แล้วเอาไปก็ใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทดสอบการใช้งานของรถให้ได้ดูกันค่ะ อันนี้นะคะ ราคาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ใบมีดดันดินคันล่างและผานบุกเบิกนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ท่านใดที่สนใจก็เข้ามาชมเข้ามาทดลองขับที่หน้าร้านได้เลยนะคะ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด ค่ะ ซื้อสินค้านะคะ มีบริการจัดส่งให้นะคะ มีค่าแนะนำให้สำหรับคนที่แนะนำคนรู้จักมาซื้อด้วยนะคะ รุ่นอื่นก็มีให้ได้เลือกได้ชมกันนะคะ เข้ามาชมได้นะคะ พิกัดอยู่เยื้องกับบริษัทโรงสี ซี พี บ้านท่าค้อ ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ หน้าร้านเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ สนใจก็รีบๆติดต่อสอบถามเข้ามาเลยนะคะ ทักเพจ inbox ไลน์ได้หมดเลยนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ